กินข้าวกับลูกพีชกันนะคะ พี่กินอะไรครับวันเนี้ย ฮะ
โอเค ข้าวกินไก่ แล้วก็กินตับพื้น
อ๋อ เอ๊ะ อะไรติดหน้าลูกพีชคะเนี่ย หืม เอาบ๊ายบายหน่อยบ๊ายบายท่านผู้ชมหน่อย
บายบาย
บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ อ๋อ ปากเลอะอยู่ โอเคบ๊ายบาย เอาไปดูกันต่อครับ แม่โบกินอะไรอยู่
กาแฟค่ะ
ครับ อร่อยไหมครับ
วันนี้ชงให้
จุ๊บหน่อยครับ
ไม่
ขนมปังอบอร่อยไหมครับ เคล็ดลับนะครับ สำหรับคนล็อกดาวน์อยู่ที่บ้านนะครับ
แต่ มีคนอบไหมค่ะ
นี่นี่นี่ นี่ฮะ ขนมปังในตำนานที่ตอนนั้นเขาหากันในเซเว่นใช่ไหมครับมันหมด
มีคนอบไหมค่ะ ไม่ค่ะ
นะครับ กินแบบนี้ก็อร่อยนะครับ แต่วิธีคือเอาไปอบนะครับ ในหม้ออบลมร้อนแป๊บหนึ่งนะครับ แป๊บเดียวนะ เมื่อกี้ผมอบไปห้านาทีไหม้เลยนะครับ
มันจะเป็นอย่างนี้นะครับ
ไหนครับ ไหนครับ ไหม้เป็นแบบไหน หัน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 ด้านไหม้ให้ท่านผู้ชมดูสิครับ
มัน มันมันไม่ค่อยไหม้แล้วครับ
เออ ครับครับ โอเคแล้วแล้วแล้วอร่อยไหมครับ
เพราะว่า ก็อร่อยครับแต่ว่าถ้าถ้าไม่ไหม้น่าจะอร่อยกว่านี้ครับ
โอเคครับ โอเคครับ สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมด้วยครับ
สวัสดีครับ